ฮะ
ยังมันตกปีสอง
เกม กระโดดบนเพื่อน สองผู้เล่น obby obby นะ ชวนใครดีวะคนนี้ได้ปะ ฮัลโหล เออได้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 ไป let's go สีแดงนี้สีเขียวเอ้ยสีฟ้านี้
เอื้อเอื้อ
อ๋อเป็นเกม ที่นะ
เหลือสอง
เคยเล่นบ่อย มาครับ
อ่า
อะไรเนี่ย อ๋อให้เหยียบหัว ใช่ปะ อะไรวะ งง งงหมดเลยอ่ะ เฮ้ย
นี่รถคว่ำเลย
ลงมาเออ จับ ชึบ
เฮ้ย ไปละ
อะไรวะเฮ้ย อะ อะไรเนี่ย
แข่งกันบ้ามาแข่งกันหรือเปล่ามาแข่งกันเปล่า
อะไรอ่ะ เฮ้ย งง โทษทีเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ
เอื้อเอื้อ
อะไร เขาให้เหยียบตรงหัว เออ เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วก็ มาทางนี้ มาทางนี้โอ้ย หน้าจอ แล้วให้เหยียบหัว เหยียบนะเพื่อน เออ ผ่านสักทีตรงนี้ อะไร เฮ้ย อ๋อ เพื่อนมาตรงนี้ ชึบ ชึบ อ่าฮะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่งง อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมา อะไรอ่ะ งง อะไรวะ เฮ้ย แล้วมันคืออะไร เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เออ ชึบ ชึบ ฮึบโอ้ฮึบฮึบ อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ นี่เนี่ยเพื่อนเพื่อนมาตรงนี้ เอออย่า อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เพื่อนขึ้นไปเหรอ แล้วเพื่อนมาเหยียบ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจละ มา เร็ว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  ฮึบ โอ้โห อะไรเนี่ย ให้เราเหยียบหัวเพื่อน อย่านะเพื่อน อย่านะ อย่าพลาดแม้แต่ครั้งเดียว โอ้โห เสีย ยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สงสัยมันยากเกินไปนะเพื่อน มา เดี๋ยวกลับจุดที่เดิม มา ตอนนี้เกือบมาที่เดิมแล้ว ตามมาสองสามรอบ โอ้ ตายตรงจุดเล็กเล็ก เนี่ย นี่ฮะ เฮ้ย โอเค ช่างมันเถอะ กระโดดไปเลย กระโดดเลย เหยียบเลยเพื่อน เหยียบเลย อย่าปล่อยนะเพื่อน ปล่อยคือแบบจบเลย มาเร็ว มาเร็ว เออ มาที่เดิมแล้ว คือ โอเค อย่าพลาดนะตรงเนี้ย พลาดคือแบบตบหัวเลยอะ มา ตรงนี้ มา จะเลยจุดได้แล้ว เฮ้ย เลยเร็ว อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้อะไรอะ ชุบ ชุบ เข้าใจละ เดี๋ยวเราลองไปจุดตรงนู้น เพื่อน เพื่อน ผู้ชมถึงจุดแล้วตรงนี้ แต่เพื่อน ตกไปข้างล่าง โอ้ ไม่กลับเลยเพื่อน ไอจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่กลับแล้ว โอ้เพื่อนเอ้ย ไม่เล่นแล้ว โอ้เล่นเกมอื่นก็ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาแล้วไปที่เดิมยังไง โอเค ไม่เป็นไร นี่คือเกมหัวร้อน อีกแบบนะผู้ชม เกมแบบหัวร้อนร้อน เอา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ บอกแล้วหัวร้อน อย่านะ อย่า โอ้ย อย่า อย่า ขอร้อง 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 พี่ไหนวะนะ ตรงนี้นี่นี่ เออ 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 อย่างลง เออ เอออืม เออ อะไรวะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ว้า ตกหมดเลย ทุกคน ไอมาที่เดินทำเพื่ออะไรวะ เออขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ จบเพียงเท่านี้ครับ หัวร้อนแบบ นิดเดียวอะ แต่ถ้าเล่นเกมนี้โคตรหัวร้อนเลยอะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย บายบายบาย